ในคลิปนี้นั้นผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด หมีน้อยน่ารักนะครับ ภายนอกมันอาจจะดูน่ารักน่าเอามาก่อนเล่น เหมือนกับหมีธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป แต่ใครจะไปรู้กันล่ะครับว่า scp เมื่อก่อนมันคือ class safe ก็แปลเปลี่ยนไปเป็นระดับ class creature ได้ เนื่องจาก มันได้ก่อวีรกรรมอันน่าหดหู่ใจกับบุคลากรในสถาบันนะสิครับ เอาล่ะ เกริ่นมาซะยาวแล้ว เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากับสามอันดับเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครรู้ของ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด หมีน้อยน่ารักสยองขวัญ อันดับสาม หรือว่า scp หนึ่งศูนย์สี่แปด ก็เป็นหนึ่งในพวกตัวประหลาดในศาสตร์สีเลือดของ scp สามห้าสี่ กันแน่นะ ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลที่ผมทราบมานั้นเป็นเพียงทฤษฎีและแหล่งข้อมูลก็มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสเป็นจริงเสมอไป สืบเนื่องมาจาก scp หนึ่งศูนย์สี่แปด นั้น เป็นตุ๊กตาหมีที่มีอยู่ด้วยกันสี่ประเภท ประเภทแรกคือตัวธรรมดาทั่วๆไป เหมือนตุ๊กตาเด็กเล่นที่เราเห็นกันจนเป็นเรื่องปกติ โดยในตัวนี้นั้น ผมจะให้ข้อสังเกตว่ามันคือตัวที่คอยชักใยบังคับควบคุมจิตใจ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด อีกสามประเภททีหลัง เป็นไปได้ไหมที่ว่าตัวหลักนี้เป็นตัวบงการทุกอย่างทั้งทางดีและทางร้ายก็ย่อมได้เช่นกัน ต่อมาเป็น scp หนึ่งศูนย์สี่แปด เอ หรือตุ๊กตาหมีที่มีหูปกคลุมอยู่ทั่วทั้งร่างกายของมันนั่นเองนะครับ ดูจะไม่ค่อยอภิรมย์เท่าไหร่นัก อีกทั้งในเอกสารยังบอกอีกว่าห้ามเข้าใกล้มันอีกด้วย เพราะเสียงที่ดังลั่นกังวานเกินกว่าที่รูหูของมนุษย์เราเกินจะรับไหวจนถึงขั้นลาโลกได้เลยทีเดียว เป็นที่น่าแปลกว่าไม่ทราบที่มาของหูที่งอกออกมาได้แน่ชัดเลยว่ามาจากไหนกัน บางก็ว่ามาจากเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่มันได้จัดการแล้วนำมาประดับร่างกายเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง แต่ก็แน่นอนล่ะครับ คงไม่ใช่จุดประสงค์ที่ดีแน่นอน อาจจะเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับองคุลิมานที่ชอบสะสมนิ้วของเหยื่อก็เป็นได้ เพียงแต่เปลี่ยนจากการห้อย มาเป็นการนำมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวของร่างกาย จนเป็นหมีที่มีหูปกคลุมทั่วทั้งร่างกาย ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ มาในส่วนของตัวต่อไปนะครับ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด บี โดยในตัวนี้นั้น สิ่งที่เป็นลักษณะเด่นของมันเลยก็คือ มือและแขนที่งอกออกมาระหว่างกลางหน้าท้องของมัน แต่ทว่ารูปร่างของมือและแขนแบบนั้น ลักษณะทางกายภาพเบื้องต้น คล้ายกับมือและแขนของเด็กทารกแรกเกิด ซึ่งไม่แน่ใจว่ามีแค่แขนหรือว่ามีทารกอยู่ทั้งตัวภายในที่ซ่อนอยู่กันแน่ แต่จากเรื่องราวบอกเล่า scp หนึ่งศูนย์สี่แปด นั้น ก็ชัดเจนแล้วว่ามันได้โจมตีบุคลากรหญิงผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่ง ที่กำลังตั้งครรภ์ได้ไม่นาน นั่นจึงมีข้อสรุปได้ว่าทำไมมันถึงต้องถูกเลื่อนระดับคลาสจากยูคลิดเป็นคลาสคีเตอร์ ต่อไปจะเป็นหมายเลขสุดท้ายนะครับ คือ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด ซี โดยในตัวนี้นั้นดูจากรูปร่างลักษณะดูจะแข็งแกร่งที่สุดในหมู่สี่ตัวนี้ เนื่องจากลักษณะทางกายภาพเบื้องต้น ที่ทำจากโครงเหล็กกล้า มีอาวุธเป็นใบมีดไล่ล่าสังหาร บุคลากรไปแล้วหลายสิบนาย ในตอนที่มันหลุดออกมาจากไซต์กักกันได้ ซึ่งสุดท้ายนั้น การวิจัยชิ้นนี้ยังถือว่าฟันธงได้เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นว่ามาจาก scp สามห้าสี่ แน่ๆแล้วจริงหรือไม่ ต่อไปอันดับที่สองนะครับ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด เคยพบเจอกับ scp หกแปดสอง จริงหรือไม่ เรียกได้ว่า scp หกแปดสอง นาทีนี้นั้น ถือว่า top form จริงๆนะครับ เป็นที่ต้องการที่จะพบปะพูดคุยทักทาย ของเหล่าบรรดา scp ในสถาบันจริงๆ ถือได้ว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่พี่แกนั้นจะเจอกับ scp หมายเลขไหนก็เป็นอัน ต้องมีการปะทะกันบ้างไม่มากก็น้อย แล้วจะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้ามันมาพบเจอกับ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด ซึ่งเป็นตุ๊กตาที่ดูจะมีความสามารถหลากหลาย แต่ด้วยข้อเสียที่มันนั้นลักษณะทางกายภาพที่เล็กกว่า หกแปดสอง เป็นอย่างมาก จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดูจะเสียเปรียบได้ไหม ก็ต้องมาวัดกันอีกทีในการปะทะกันจริงๆ ซึ่งจากข้อมูลทางกายภาพต่างๆ ของ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด ทุกๆคนก็น่าจะทราบกันแล้ว มาในส่วนของ หกแปดสอง นั่นเอง มีลักษณะทางกายภาพที่ถึกทน อีกทั้งขีดความสามารถในการต่อสู้นั้น เรียกได้ว่าสูงมากเลยทีเดียว ถ้าใครได้ดูการพบเจอกันระหว่าง หกแปดสอง เจอกับ ศูนย์เก้าหก นั้น จะทราบกันดีว่าเดือดขนาดไหนนะครับ อีกทั้งยังมีไม้เด็ด ซึ่งเอาไว้ใช้ต่อกรกับศัตรูตอนมันนั้นจนตรอกอีกด้วย เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงกันเลยล่ะครับ ว่ามันจะปล่อยอะไรแหลมๆบางอย่าง ใส่ศัตรู เอาล่ะครับ หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันเคยพบเจอกัน สาเหตุก็มาจากทางสถาบัน scp นั้นมีมาตรการที่จะกำจัด หกแปดสอง อยู่ก่อนหน้านั้นแล้วล่ะ การจะอัญเชิญเหล่าบรรดา scp ระดับคลาสที่อันตรายสูงสุดมาลุมยำ หกแปดสอง ก็ย่อมเกิดขึ้นได้จนชินตาอยู่แล้วล่ะครับ คงจะไม่แปลกอะไร แต่จะมาในรูปแบบไหนนั้น คงต้องรอการค้นคว้าวิจัยกันต่อไปนะครับ มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ ที่ทุกคนรอคอยก็คืออันดับที่หนึ่งนะครับ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด เคยเป็นเพียงตุ๊กตาธรรมดามาก่อน แต่ถูกมนุษย์ใจร้ายทอดทิ้ง จึงเป็นแบบนี้จริงหรือไม่ เรียกได้ว่าจะเป็นไปได้ไหม มันก็มีโอกาสอยู่นะครับ ตามหลักแล้วของเล่นมันไม่มีชีวิต แต่ถ้ามันมีกลุ่มคนบางจำพวกได้บังเอิญเจอ และจับมันไปทดลอง ตัดต่อ เสริมภายใน จนมันควบคุมร่างกายมันเองได้ อีกทั้งยังมีความคิดแบบสมองกลล่ะครับ มันคงจะน่ากลัวไม่ใช่น้อย ถ้ามันยังเก็บความทรงจำก่อนหน้านั้นเอาไว้ ที่ว่าโดนทอดทิ้ง แล้วไปล้างแค้นไล่ฆ่ามนุษย์ อดีตเจ้าของของมัน คงไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนนะครับ กลุ่มที่ผมคิดว่ามีความเกี่ยวข้องมากที่สุดเลย น่าจะเป็นพวก Chaos Insurgency นะครับ นั่นก็เพราะว่ากลุ่มนี้นั้นเป็นกลุ่มคู่อริเก่าของทางองค์กร scp อีกทั้งยังทำสงครามกันมาอย่างยาวนาน จะว่าไปแล้วกลุ่มนี้ เมื่อครั้งก่อนก็เคยร่วมงานกับทางองค์กร scp นั่นแหละครับ แต่ด้วยผลประโยชน์บางอย่าง หรือทัศนคติบางอย่างที่ทาง Chaos นั้น มองว่ามันดูไม่ถูกจริตกับพวกตน หรือไม่ยุติธรรมต่อเหล่าบรรดา scp บางจำพวก สุดท้ายนั้น การก่อกบฏเพื่อสร้างสถานการณ์จำลองที่ได้ตกลงกันกับทางองค์กร scp เอาไว้ กลับกลายเป็นการก่อวินาศกรรมที่แท้จริง เรียกได้ว่าหักหลังกันหน้างานกันเลยทีเดียวล่ะครับ งานนี้ และนี่นะครับก็คือข้อมูลคร่าวๆของ สามอันดับข้อมูลที่ไม่ค่อยมีใครรู้ของ scp หนึ่งศูนย์สี่แปด หมีน่ารักสยองขวัญนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำต่อเรื่อยๆ สามารถสนับสนุนกันได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ ZAPJACK Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ